พุทธบริษัทผู้ทำให้แจ้งวิมุตติ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า วัชโคตปริพาชกทูลถามว่า ยกเว้นท่านพระโคดมภิกษุแม้รูปหนึ่งผู้เป็นสาวกของพระโคดม ผู้ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะเพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน มีอยู่หรือ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าวัชชะ วัชชะภิกษุทั้งหลายผู้เป็นสาวกของเรา ผู้ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะเพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน มิใช่มีเพียงร้อยรูปสองร้อยรูปสามร้อยรูปสี่ร้อยรูปห้าร้อยรูปความจริงแล้วมีอยู่จำนวนมากทีเดียว ยกเว้นท่านพระโคดม ยกเว้นภิกษุ ภิกษุณีแม้รูปหนึ่ง ผู้เป็นสาวิกาของท่านพระโคดม ผู้ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบันมีอยู่หรือ ภิกษุณีทั้งหลายผู้เป็นสาวิกาของเรา ผู้ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญา อันยิ่งเองเข้าถึงในปัจจุบัน มิใช่มีเพียงร้อยรูปสองร้อยรูปสามร้อยรูปสี่ร้อยรูปห้าร้อยรูปความจริงแล้วมีอยู่จำนวนมากทีเดียว ยกเว้นท่านพระโคดม ยกเว้นภิกษุทั้งหลายยกเว้นภิกษุณีทั้งหลาย อุบาสกแม้คนหนึ่งผู้เป็นสาวกของท่านพระโคดม ผู้เป็นคฤหัสถ์ นุ่งขาวห่มขาวเป็นเพื่อนพรหมจารีเป็นโอปปาติกะ เพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าประการสิ้นไป จะปรินิพพานในภพนั้นไม่กลับมาจากโลกนั้นอีกมีอยู่หรือ อุบาสกทั้งหลายผู้เป็นสาวกของเราผู้เป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาวเป็นเพื่อนในภพนั้นไม่กลับจากโลกนั้นอีก มิใช่มีเพียงร้อยคนสองร้อยคนสามร้อยคนสี่ร้อยคนห้าร้อยคน ความจริงแล้วมีอยู่จำนวนมากทีเดียว ยกเว้นท่านพระโคดมยกเว้นภิกษุทั้งหลายยกเว้นภิกษุณีทั้งหลาย ยกเว้นอุบาสกทั้งหลายผู้เป็นคฤหัสถ์ นุ่งขาวห่มขาวเป็นเพื่อนพรหมจารี อุบาสกแม้คนหนึ่งผู้เป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาวบริโภคกาม ทำตามคำสั่งสอน ทำถูกตามโอวาทหมดความสงสัยไม่มีคำถามใดๆมีความแกล้วกล้าไม่ต้องเชื่อใครอีกในหลักคำสอนของพระศาสดามีอยู่หรือ อุบาสกทั้งหลายผู้เป็นสาวกของเรา ผู้เป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาว บริโภคกามทำตามคำสั่งสอน ทำถูกตามโอวาทหมดความสงสัย ไม่มีคำถามใดๆมีความแกล้วกล้าไม่ต้องเชื่อใครอีก ในหลักคำสอนของพระศาสดา มิใช่มีเพียงร้อยคนสองร้อยคนสามร้อยคนสี่ร้อยคนห้าร้อยคน ความจริงแล้วมีอยู่จำนวนมากทีเดียว ยกเว้นท่านพระโคดม ยกเว้นภิกษุทั้งหลาย ยกเว้นภิกษุณีทั้งหลายยกเว้นอุบาสกทั้งหลายผู้เป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาวเป็นเพื่อนพรหมจารี ยกเว้นอุบาสกทั้งหลายผู้เป็นคฤหัสถ์ นุ่งขาวห่มขาวบริโภคกาม อุบาสิกาแม้คนหนึ่งผู้เป็นสาวิกาของท่านพระโคดม ผู้เป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาวเป็นเพื่อนพรหมจารินี เป็นโอปปาติกะเพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าประการสิ้นไป จากปรินิพพานในภพนั้นไม่กลับมาจากโลกนั้นอีกมีอยู่หรือ อุบาสิกาทั้งหลายผู้เป็นสาวิกาของเรา ผู้เป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาว เป็นเพื่อนพรหมจารินีเป็นโอปปาติกะ เพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าประการสิ้นไป จะปรินิพพานในภพนั้น ไม่กลับมาจากโลกนั้นอีก มิใช่มีเพียงร้อยคนสองร้อยคนสามร้อยคนสี่ร้อยคนห้าร้อยคนความจริงแล้วมีอยู่จำนวนมากทีเดียว ยกเว้นท่านพระโคดม ยกเว้นภิกษุทั้งหลายยกเว้นภิกษุณีทั้งหลาย ยกเว้นอุบาสกทั้งหลายผู้เป็นคฤหัสถ์ นุ่งขาวห่มขาวเป็นเพื่อนพรหมจารี ยกเว้นอุบาสกทั้งหลายผู้เป็นคฤหัสถ์ นุ่งขาวห่มขาวบริโภคกาม ยกเว้นพวกอุบาสิกาผู้เป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาว เป็นเพื่อนพรหมจารินี อุบาสิกาแม้คนหนึ่งผู้เป็นสาวิกาของท่านพระโคดมผู้เป็นคฤหัสถ์ นุ่งขาวห่มขาวบริโภคกาม ทำตามคำสั่งสอนทำถูกตามโอวาท หมดความสงสัยไม่มีคำถามใดๆมีความแกล้วกล้า ไม่ต้องเชื่อใครอีกในหลักคำสอนของศาสดาของตนมีอยู่หรือ วัชชะ อุบาสิกาทั้งหลายผู้เป็นสาวิกาของเรา ผู้เป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาวบริโภคกาม ทำตามคำสั่งสอน ทำถูกตามโอวาทหมดความสงสัยไม่มีคำถามใดๆ มีความแกล้วกล้าไม่ต้องเชื่อใครอีกในหลักคำสอนของพระศาสดา มิใช่เพียงร้อยคนสองร้อยคนสามร้อยคนสี่ร้อยคนห้าร้อยคนความจริงแล้วมีอยู่จำนวนมากทีเดียว